สบายดีพี่น้องว่าจะพูดทุกคนห้องสุบอนเด้อพี่น้องจ๋า ฝนตกคักตกแน่ตกรวยที่ว่าว่าที่ว่ามีเข้าว่าสิตกเลยเด้พี่น้อง คือแบบว่าเบิ่งท้องฟ้าพี่น้องฮะ ยังแจ้งๆอยู่เด้ บ่คิดว่าฝนสิตกเด้ เข้าฝนบ่มีได้เด้พี่น้อง พอได้ตกตกมาเด้อเพิ่นบ่แจ้งจังฟังฟัง เมื่อดึกคือ ตกเลยบ่ฮู้สาเหตุบ่มีสาเหตุอิหยังเลย ถ้าอยู่มุมบันไดคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋าดังว่า ลมพันไปพันมาเลยลมแห้งคัก อันนี้คือห้วยแน่เลยเด้เมื่อกี้เนี่ยคัก ข้างข้างบันได บันไดหัวหลังคาพี่น้องจ๋า สาดเนื้อสาดใส่อยู่ ตกแบบว่าไม่ปีไม่คุยเลยค่ะ แดดฮ้อนเปี้ยงเปี้ยงกันแล้วฮ้อนจะจะจากจากจากมาพี่น้อง พอจะจากมาเท่านั้นก็ครึมเลยพี่น้องจ๋า เปียกเวิด มันสิให้เบิ่งพี่น้อง สิให้เบิ่งสิ เปียกเวิด อ่ะฝนก็ไปก็มากัน ฝนไปฝนมาฝนก็ได้ เสียงฟ้าหึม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  จะรอวันเวลา ที่สัตตาเขากำหนด จะรอวันที่จะ ที่สิ่ง ฟ้าเดือแม่แม่บุ แพบแพบแพบแต่แพบว่าปิดหมดเครื่องบินไปเลยเลยค่ะ ว่าว่าอึ้ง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  อึ้งหน่อยพี่น้อง อึ้งหน่อย อึ้งหน่อยข้างโคกข้างโคกหน่อย ข้างโคกกระยกขยเยก ข้างโคกขยโยกขยเยกเนาะ เปียกมันยอดเลยค่ะ เปียกเลยค่ะ เปียกเลยค่ะ เย็นสบายเลยค่ะ ฝนตกลัดทางน้องฝนจ้ะ มาสิไปรับน้องฝนบ่ได้ฝนตก ถ่ายโรงเรียนนะก่อน แต่พี่น้องใจคลิปนี้ก็ยังได้ได้พี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้า เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระพากินแพรวาของเนาะพี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาเขาพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะอย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้ได้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ